ป้า
นะ
หน้าแบบผมนี่ มีแฟนได้ไหม
มีได้สิลูกเขาขี้เหร่กว่านี้เขายังมีได้เลย
เอ๊ะทำไม เนี่ย ทำไมไม่เสร็จอ่ะ นี่ยังตึกพวกเนี้ย เขาสร้างไม่นานนะ เนี่ย เขาสร้างไม่นานแต่ทำไมมัน แต่ทำไมตัวนั้นไม่เสร็จสักที เป็นเพราะอะไรอะ
ผมทำงานในไทยสองปี ได้รถ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งคัน ซื้อทองเก็บห้าบาท ซื้อที่ดินสิบกว่าไร่ มีเงินเก็บห้าแสนกว่าบาท สร้างบ้านใกล้เสร็จแล้ว แต่เผอิญ โมงปลูกก่อน ไม่งั้นน่ะ ได้เยอะกว่านี้
คนรวยเนี่ยเขากินกันทีละนิด เวลาพี่เป็นคนรวยแล้วพี่ไปนั่งห้องอาหารเนี่ยนะพี่จะตักคำใหญ่ไม่ได้พี่ก็ต้องตักคำนิดๆใช่ไหมตักคำนิดๆแล้วก็เช็ดปากพอตักไปสักสองคำพี่เช็ดปากแล้วพี่ก็บอกว่าอิ่มแล้ว นี่คือวิถีคนรวย นะฮะคือต้องใช้ของแพงวิถีคนรวยคือต้องใช้ของแพงเพราะยุคนี้เป็นยุคของเศรษฐีนะครับนั่นคือพี่กำลังฝึกการเป็นผู้ดีนะฮะพี่เวลาพี่ไปดูละครพี่ได้เห็นไหมฮะว่าเวลาเวลาคนรวยเขากินข้าวกันเนี่ยนะครับนะฮะเขาไม่กินกันคำใหญ่นะเขากินทีละนิดทีละนิดนะฮะแล้วเขาก็ไม่เคยกินหมดจานนะฮะเขาสั่งมาเป็น prop นะฮะสั่งมาให้ดูอลังการนะฮะเออเหมือนพี่ไปดูอาหารอย่างเงี้ยพี่มีอาหารอยู่พี่ก็ต้องกินทีละนิดนะที่เหลือพี่ก็เก็บเอาไว้กินมื้ออื่นต่อ นะครับเพราะว่าเราจะต้องมี
Hey yo, this cop got. Yo, the cop got. Ah. Ah, ah. What's going on here?
น้อง เยี่ยวไมโครเวฟกับหม้อหุงข้าวสองเครื่อง
ต้องไว
เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ยังครับพี่
พี่เอาเครื่องเนี้ย
ของมันถูก Home Pro Expo ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Impact เมืองทองธานี
คลิปนี้สำหรับคนรวยดูเท่านั้น ใครไม่รวยเลื่อนผ่าน เลื่อนผ่าน เอาตังค์มายืมในสองร้อยตอนนี้ไม่มีแล้ว
โอ้ยบักฮานี่หมาสี่แม่มึง บักฮานี่หมาสี่แม่มึงฮานี่หมาสี่แม่มึง นี่หมาสี่แม่มึง หมาสี่แม่มึง สี่แม่มึง แม่มึง มึง มึง แม่มึง สี่แม่มึง หมาสี่แม่มึง นี่หมาสี่แม่มึงห้านี่หมาสี่แม่มึง บักฮานี่หมาสี่แม่มึง โอ้ยบักฮานี่หมาสี่แม่มึง
ถ้าเธอมีคนอื่น ขอให้คนอื่นของเธอหายไปจากโลกใบนี้ สาธุ
ฉันนี่แหละที่เป็นคนอื่น
Let me, let me, let me, let me.
เพื่อนที่ทำงานชอบพูดว่าผมเหมือนเขมร ผมเหมือนเขมรตรงไหน ผมเป็นคนกรุงเทพนะ ผมเป็นคนไทยแท้ๆ ดูยังไงว่ามันคนเขมร งง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่อนชวนผมไปกินเหล้า พอไปกินเสร็จปุ๊บถึงเวลาเช็คบิลพนักงานก็เอารายการอาหารมาให้ดู ผมก็หยิบขึ้นมาดู แล้วก็บอกเพื่อนว่าเองออกก่อนเลย พอผมพูดเสร็จปุ๊บ เพื่อนก็เดินออกจากร้าน พอนั่งไปสักพักมันนานก็เลยวิ่งออกไปดู พอออกไปแล้วไม่เห็นรถ โทรหาไม่รับสาย